สวัสดีค่ะ ต่ายนะคะ จากเพจอีซูซุต่ายนะคะ สาขาปทุมธานีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ ของต่ายอีซูซุนะคะ สาขาปทุมธานีนะคะ สวัสดีช่วงบ่ายนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว ช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ วันนี้นะคะต่ายก็มาปล่อยรถอีกคันหนึ่งนะคะ ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ต่ายจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูรถนะคะ เป็นตัวสี่ประตูตัว Z นะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ สี่ประตู Z นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคารถเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ในสีเมทัลลิกนะคะ สีขาวมุก สีขาวมุกแบบคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน นะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่ายพาเดินดู พาเดินดูรถนะคะ นี่จ้า คันนี้นะคะ เป็นตัวสี่ประตูนะคะ สี่ประตู HiLander นะคะ สี่ประตูยกสูงนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัว Z เกียร์ออโต้นะคะ ราคาสีเมทัลลิกนะคะ อยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สีเมทัลลิกมีสีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสีดำ สีเทา สีบรอนซ์ สีส้มนะคะ อันนี้เรียกว่าสีเมทัลลิกนะคะ ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน และสีขาวมุกก็คือสีนี้เลยนะคะ เพิ่มค่าสี เจ็ดพัน บาท เป็น เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ต่ายจัดโปรโมชั่นให้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง เท่าไหร่นะ ห้าหมื่น หกหมื่น ใช่ไหม หกหมื่นกว่าบาท ค่างวดก็จะอยู่ที่ หมื่นสอง หมื่นสามสองร้อย นะคะ ขอโทษที ค่างวดอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามสองร้อย นะคะ ถ้าต่ายจำไม่ผิดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตัวที่ต่ายจัดโปรนะคะอ่ะ เรามาดูกันที่ด้านหน้าของตัวรถก่อนนะคะ ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยก็คือไฟเนี่ยก็คือจะเป็นไฟ ไบ แอล อี ดี นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีตัว Daylight ด้วย เห็นตัวที่มันแวบๆแวบๆอยู่นี่ไหมคะ อันนี้คือตัว Daylight นะคะ ที่ส่องสว่างให้ตลอดนะคะ ในตอนกลางวันด้วยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมเหมือนเดิมนะคะ ตัว Z เนี่ยไฟตัดหมอกของเราจะเป็น ไบ แอล อี ดี จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะคะ นี่ค่ะ ไฟตัดหมอกนี่ไฟ ไบ แอล อี ดี นะคะ ไบ แอล อี ดี เนี่ยก็คือหลอดไฟของเขาเนี่ยจะเป็นไฟสูงและไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นเด่นชัดของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนี่ค่ะ ฝากระโปรงคาร์บอนของต่ายที่ต่ายจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ จะเป็นของมอนซ่านะคะ เป็นงานแท้นะคะ เป็นงานแท้นะคะ นี่ค่ะ ตัวโลโก้ของเขานี่คือฝังอยู่ข้างในเลยนะคะ ก่อนที่เขาจะเคลือบนะคะ อันนี้คือต่ายรับประกันเลยว่าเป็นงานแท้นะคะ งานเดิมต่ายคืนให้นะคะ ฝากระโปรงเดิมที่ติดมากับตัวรถต่ายคืนให้ทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ ด้านหน้าของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ตอนนี้หนุ่มๆก็กำลัง ใช้งานในเรื่องของจออยู่นะคะอ่ะ แดดจ้าไปไหมคะ อันนี้แดดจ้าไปไหม นี่ค่ะ อันนี้คือด้านข้างของตัวรถนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะ ล้อเนี่ยก็คือได้ล้อแม็กแบบนี้ไปเลยนะคะ ล้อแม็กเนี่ยลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ลายไหนนะคะ แต่อันนี้ก็คือเอาเป็นก้านยกแบบนี้นะคะ ยางเนี่ยเป็นยางใหญ่เลยเห็นไหมคะ หน้ายางอยู่ที่สองหกห้า นะคะ สองหกห้าหกศูนย์ แบบนี้ไปเลย ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะคะ หลายคนถามว่าโปรโมชั่นที่เราจัดเนี่ยตามโปรแบบ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น พวกนี้นะคะ ออกรถได้จริงไหมและได้อุปกรณ์ครบจริงไหมนะคะ ตอบตรงนี้เลยว่าได้ครบจริงๆนะคะ หลักๆเลยที่จะได้เนี่ยก็จะมีพวกประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะกรอบป้ายผ้ายางฟิล์ม คิ้วกันศาสตร์กระบะไลเนอร์นะคะ ชุดแม็กค่าจดทะเบียนนั่นนู่นนี่นะคะ พวกนี้คือได้ไปทั้งหมดเลย ลูกค้าจ่ายแค่เงินดาวน์และเงินจองเท่านั้นเองนะคะ จ่ายแค่เงินดาวน์กับเงินจองนะคะ นี่ค่ะตัว Z นะคะ มีกล้องถอยให้ด้วยนะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกันชนที่เป็นแบบ built-in นะคะ กันชนที่เป็นแบบ built-in ก็คือติดมากับตัวรถแบบนี้เลย ดีไซน์ใหม่นะคะ built-in ติดมากับตัวรถแบบนี้เลย สวัสดีค่ะคุณไนท์ เอาไว้เดี๋ยวมาเพิ่มอีกสักคันหนึ่งนะคุณไนท์นะ นี่ค่ะ ตัวยกสูง นะคะ ตัวยกสูงอ่ะ เดี๋ยวต่ายพาไปเดินดูภายในนะคะ เดี๋ยวต่ายพาไปเดินดูภายในของตัวรถนะคะ ว่าสเปคตัว Z เนี่ย ภายในมันเป็นลักษณะประมาณไหนนะ ก็เหมือนกับคันเมื่อเช้าอะค่ะ คล้ายๆกันนะ นี่ เข้ามาภายในนะคะ soft touch คือเป็นหนังหมดเลยนะคะ กลับมาพร้อมกับ piano black เงาๆแบบนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงาน นะคะ นี่ค่ะ เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ ข้างหลังก็คือพับได้นะคะ พับได้ นี่พับลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เครื่องมือแม่แรงจะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ตั้งแต่ตัว แอล ดี เอ ขึ้นไปนะคะ เราจะมีไล่ฝ้าให้นะคะ ตั้งแต่ตัว แอล ดี เอ เราจะมีไล่ฝ้าให้นะคะ นี่จ้ะ ตัว Z ตัว Z ก็คือจะมีแอร์ด้านหลังให้พร้อมกับที่ชาร์จแบตแบบนี้เลยนะคะ ตัวยกสูงนะคะ ของเราจะมีที่โหนแบบนี้นะคะ โหนขึ้นไปนะคะ เหมาะสำหรับ ผู้สูงอายุและคนอวบๆแบบต่ายนะคะ มี surround ให้นะคะ มี surround ให้ คือ option ดีแหละกับโปรโมชั่นนะคะ option คือดีแหละ นี่ อันนี้คือฝากระโปรงเดิมนะคะ อันนี้คือฝากระโปรงเดิมที่ต่ายคืนให้นะคะ ตามโปรโมชั่นเนี่ยที่อื่นเขาอาจจะเก็บ แต่ของต่ายคือเอาคืนไปเลยนะคะ ไม่รู้จะเก็บเอาไว้ทำไมนะคะ ต่ายคืนให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ฟิล์มของเรานะคะ ฟิล์มที่ต่ายติดให้นะ คันนี้ คันนี้น่าจะหกสิบรอบคันมั้งคะ คันนี้น่าจะหกสิบรอบคัน แต่ว่าด้วยความที่ฟิล์มของเราเนี่ย เราให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ฉะนั้นเนื้อฟิล์มเนี่ยมันก็จะดูหนาหน่อย มองจากข้างนอกเข้าไปก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ถ้าเรามองจากข้างนอกเข้าไปก็จะมืดๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองจากข้างในออกมาข้างนอกเนี่ย มันจะเคลียร์สายตามากกว่านะ เดี๋ยวต่ายพาเดินดู อ่ะ อันนี้เรามองจากข้างในนะ เอ้ย อันนี้เรามองจากข้างนอก อ่ะ พอมองข้างในเนี่ยคือเคลียร์สายตามากกว่านะคะ นี่ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าถ้าติด หกสิบ แปดสิบ ไปแล้วมันจะมืดเกินไปไม่ต้องกังวลเลย นะคะ ตอนนี้ก็ กำลังเรียนรู้การใช้งานจอ แล้วก็การเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็สะท้อนภาพหน้าจอต่างๆอยู่ เราก็มาเดินดูรถกันไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างรอ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ เข้ามาคุยกับต่ายด้วยนะ อย่าปล่อยให้ต่ายคุยคนเดียวนะคะ นี่ค่ะ ตัวยกสูงแต่ว่าก็สวยดีนะคะ ตัวยกสูงแต่ว่าก็สวยดีนะ นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวต่ายเปิดประตูฝั่งนี้ละกัน ไม่เอาดีกว่า เปิดฝั่งนี้ละกัน ขออนุญาตนะคะ
แต่ตรงนี้เราสามารถ
นี่ค่ะ
ไปมาตรงนี้ได้
อ่ะ แผงประตู
แต่ว่า
แผงประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับต่างๆนะคะ พับกระจกไฟฟ้า ตั้งแต่ตัว Z ขึ้นไปนะคะ จะพับกระจกไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ปรับลงปรับเลนเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ปรับลงปรับเลนเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็ของเราเนี่ยก็คือจะมีปุ่มปรับระดับไฟให้ อยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังใช้งานในเรื่องของ ฟังก์ชันต่างๆของตัวรถอยู่นะคะ ตัว Z เนี่ยจอของเราจะเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ตัว Z จอจะเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเย็บด้วยหนังนะคะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัย แล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าหนึ่งเจ็ด ตรงนี้คือเย็บด้วยหนังทั้งหมดเลยนะ หน้าปัดเรือนไมล์ หน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นสีสีสวยๆนะคะ เหมาะกับการใช้งานแหละดูสิ สวยไหม อันนี้เป็นลูกค้าแฟนเพจนะคะ มาจากโรจนะนะคะ อยุธยานะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ตัวเกียร์ออโต้นะคะ ก็ไม่ต้องให้เมื่อยอีกต่อไป ออโต้ก็สะดวกสบายนะคะ เรามาคุยในเรื่องของภาษีกันบ้างดีกว่านะคะ ภาษีปีแรกเนี่ยต่ายจัดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จดทะเบียนให้ฟรีนะคะ แต่พอปีต่อไปเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย เอ้ย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทละมั้ง สองสี่เก้าสอง ใช่ค่ะ อุปกรณ์ติดให้ครบนะคะ อุปกรณ์ติดให้ครบ นี่ค่ะ อ่ะ ก็เดี๋ยวต่าย ให้ลูกค้านะคะ ช่วยรีวิวให้นะคะ ว่าออกรถกับต่ายไปเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รีวิวมันทุกคันไปเลยนะคะ จะได้เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกในการตัดสินใจของลูกค้าต่างๆนะคะ เหมือนขึ้นสวรรค์เลย <laughs> ข้างในเย็นมาก สวัสดีค่ะน้องเนย ช่วยรีวิวให้พี่ต่ายหน่อยว่าออกรถกับพี่ต่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอเคมากเลยค่ะถูกใจมากเลยค่ะพี่ต่ายบริการดีมากค่ะ
เปิดหน้าหน่อยค่ะ
เอาเปิดหน้า <laughs> แล้วในเรื่องของเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆอะคะ ตรงตามที่เราคุยกันไว้ไหมคะ อุปกรณ์ของแถมเรื่องการจัดไฟแนนซ์ต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะ
ตรงตามเงื่อนไขที่คุยไว้เลยค่ะ
ไฟแนนซ์ผ่านยากไหมคะ
ไม่ครับแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวผ่านแล้ว โอเค
ใช่
วันนี้มาจากไหนนะคะ
มาจากไหนอยุธยาค่ะ
อ๋อแล้ว แล้วทำไมถึงเลือกตัดสินใจให้พี่ต่ายดูแลอะคะ
เพราะว่าแบบพี่ใส่ใจแล้วก็แบบสอบถามได้ข้อมูลรายละเอียดครบทุกอย่างเลยค่ะ
อืม ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะคะ เป็นรีวิว รีวิวที่ ที่ดีมากๆเลยนะคะ รู้สึก รู้สึกดีใจนะคะ ที่ ที่ลูกค้าชื่นชมนะคะ แบบนี้ อ่ะ วันนี้ก็ ฝากรุ่นนี้เอาไว้ด้วยนะคะ สี่ประตูออโต้นะคะ สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะต่ายจัดโปรโมชั่น ต่ายจัดโปรโมชั่นให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ สนใจรุ่นไหนก็ทักเข้ามาสอบถามต่ายได้เลยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกัน ขอบพระคุณที่ช่วยกดหัวใจให้ ขอบพระคุณที่ช่วยกดไลค์ให้ ขอบพระคุณมากๆจริง ๆนะคะ และก็ขอบคุณนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันไลฟ์หน้า วันนี้ต่ายไปก่อน ขออนุญาตไปถ่ายรูปส่งมอบรถกับลูกค้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ